ตอนนี้มากันที่ภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุดของในเต๋ากันดีกว่านะฮะเรื่องนี้น่าจับตามองมากๆเลยนะครับเพราะเรื่องราวความรักนะระหว่างต่างวัย
ค่ะ
ต้องพูดแบบนี้แล้วพี่หมิวก็นำแสดงด้วยนะฮะ
ค่ะ
นี่ บรรยากาศล่าสุดนะฮะเรียกว่าแฟนคลับแบบมากันนับร้อยร้อยคนนะให้กำลังใจนะฮะหนุ่มเต๋าเศรษฐพงศ์นะครับหนุ่มกลูต้าแห่งบ้าน AF ของเรานี่แหละฮะ ในงานแถลงข่าวรอบสื่อภาพยนตร์สุดโรแมนติกเรื่องนี้ครับประโยคสัญญารัก เรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องราวของหนุ่มวัย 20 ปี 20 ขวบเนี่ยนะฮะเขาไปหลงรักแม่ม่ายสาวลูกหนึ่งนะฮะวัย
ค่ะ
40 แล้วนะฮะ
โอ้
ซึ่งหนุ่มเต๋าเนี่ยก็ประกบคู่กับพี่หมิวลลิตาซึ่งสุดยอดมากนี่แบบรุ่นแบบว่ามือโปรมากนะฮะทั้งคู่ก็จะร่วมกันพิสูจน์นะครับว่ารักต่างวัยไม่เป็นอุปสรรคในความรักแน่นอน
ค่ะ
และทันทีที่หนุ่มเต๋าเนี่ยกำลังโชว์เสียงหล่อๆในเพลงสัญญารักซึ่งเจ้าตัวเนี่ยร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เนี่ยนะฮะก็ทำเอาแฟนคลับพากันร้องตามได้หมดหนุ่มเต๋าแบบปลื้มสุดๆไปเลยอ่ะ
มีทีมงานมาเล่าเขาบอกว่าเวลาที่เข้าฉากกุ๊กกิ๊กกันเนี่ยเต๋านี่ต้องขออนุญาตพี่หมิวลลิตาแบบสุภาพเลยนะคะทำให้พี่หมิวเนี่ยเขาก็คิดถึงลูกชายคนเล็กน้องอีตันทันที
อ้าวไงมึง ไม่ถึงน้องอีตัน
อาจจะสไตล์เดียวกันหรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปฟังพี่หมิวพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
ก่อนเข้าหอมแก้มหรือสวมกอดไหว้กอดทุกครั้ง แล้วตอนนั้นพี่หมิวสอนอะไรน้องเต๋าไหมคะ คิดถึงอีตันอย่างเดียว
เป็นลูกมาแล้วนะ
จริงอ่ะทำให้เอ็มรู้สึกเหมือนตัวเองกลายไปเป็นเด็กจริงๆเลยอะสิ
การประกวดภาพถ่ายนักศึกษา ชิงเงินรางวัลรวม 200,000 บาท ถ้าจิ้งชนะเงินรางวัลนี้ได้อะจิ้งอะจะพาเอียงไปมาลดีฟเอง
เตง
พี่หมิวนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะได้ยินชื่อเขาตอบตกลงแล้วไม่ปฏิเสธเด็ดขาดก็ไม่ให้คนอื่นแน่นอนครับ love scene ในเรื่องใช่ไหมฮะ ก็จะเป็นแบบกุ๊กกิ๊กใสๆแบบเป็นแฟนกันแบบคนเป็นแฟนกันก็แบบหอมแก้มงบงบงบอะไรเงี้ยครับแล้วก็เวลาแฟนกันอยู่ด้วยกันเราก็จะแบบจะหาแบบข้ออ้อนขี้อ้อนอะไรเนี้ยจะอ้อนกันไปอ้อนกันมาผมคิดว่า เป็นความรักแบบคนไทยนี่แหละไม่ถึงกับขั้นฝรั่งแบบว่าต้องลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นนะครับผมว่าแค่แบบนี้ก็คือแบบพอดีแล้วอะไรเงี้ย
เป็น อีกมุมมองหนึ่งของคนในอายุเท่านี้กับความรักแบบนี้หมิวว่ามันแปลกดี คือบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นไปได้เหรอ แต่จริง ๆ มันเป็นไปแล้วมานานแล้วแบบนี้ แต่ไม่ค่อยมีใครหยิบยกเรื่องแบบนี้มาทำกัน
นี่แหละค่ะสำหรับเรื่องนี้นี่ต้องบอกเลยว่าคือจริงๆออมจำประโยคเป๊ะๆไม่ได้แต่ว่าความหมายนี่ใช่เลยนะพี่คือเขาพูดถึงเรื่องว่าอะไรนะถ้าเกิดสมมติว่าใช้เหตุผลก็คงคบกันไม่ได้แต่ถ้าใช้ความรู้สึกเนี่ยแน่นอนล่ะมันก็จะได้ใช่ค่ะ
ครับ อายุเป็นตัวเลขนะฮะแล้วเมื่อวานเนี่ยผมเหมือนกับว่าได้อะไรนะทางโซเชียลมีเดียอะไรสักอย่างหนึ่งแหละที่เขามีประโยคพาดหัวแล้วก็คำว่ารักตกหายไป
อืม ค่ะ อ่า
เป็นการแบบว่าโปรโมทภาพยนตร์เรื่องนี้เขาบอกความรักเนี่ยประโยคเนี่ยมันหายไปไม่ได้นะ
อ๋อ ค่ะ
ต้องมีความรักมาเติมเต็มอะไรอย่างนี้
อ๋ออย่าลืมไปดูกันนะเชียร์เต๋าด้วยนะคะน้องๆ AF ของเรานี่เองให้กำลังใจกันด้วยนะคะ
ครับ